อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ตัวแรงอีกคันหนึ่งนะของไอตัวแสบประจำอู่นะครับ Modify โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ฟังเสียงก็รู้แล้วนะฮะ ทดสอบระบบนะครับ เครื่องเสียงโอเคครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทส แรงม้ากันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว วางโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง เป็นไงครับ เป็นไงวัยรุ่นเป็นไงครับ เป็นไงครับเฟืองเต็ดนะครับ เต็ดร้อยนะครับ โอเคสนใจก็ทักทายมาได้นะครับสำหรับน้องๆที่อยาก modify นะครับ